สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ทั้งยูทูบครับ ของช่องบ่าวอ้วนอีสานครับผม กะรัฐบาลไทยเดินดีต่อ ต่องวดนะครับ เลขออกปุ๊บมีให้ปั๊บครับ สำหรับตัวเลขกะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับรัฐบาลไทย บ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นครับ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีบ่ให้คำแนะนำนะครับผม กะสำหรับงวดบางหันกะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ถ้าเลขฝันเอาไป ผู้ใดตีแม่นกะถืกแล้วครับ 78 อ้วนฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวกครับผม งวดบางหัน บ่าวอ้วนก็มัก 7 เด่น 7 แต่ว่าสำหรับเลขวิ่งนี่เข้าสู่งวดพี่น้อง บ่มีหลุด แนวทางของบ่าวอ้วน แต่ว่าลาวเมื่อคืนนี้ก็บ่ใกล้แล้วครับ ของธรรมดาเนาะครับ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ก็ได้ ก็งวดนี้บ่าวอ้วนมีแล้วครับ แนวทาง ชอบกะจัด ขัดกะผ่านครับผม ก็ไปหาจับลอตเตอรี่กันไว้ครับ จักใบสองใบ พอหอมปากหอมคอนะครับ รัฐบาลไทยนี่เลขวิ่งนี่บ่หลุดเด้อพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยของบ่าวอ้วน เข้าสู่งวด แต่ว่าจับคู่นี่ก็เข้า อาจสิสองงวดสามงวด แล้วก็มาหลุดงวดสองงวดไป งวดบางหัน เข้าตัวเน้นให้อยู่ครับ ให้หลายคู่อยู่ก็จริง แต่ว่างวดบางหันก็ให้เผื่อไว้แล้วครับ แต่ว่าตัวมักแท้ก็คือตัววงกลมไว้ก็ ไอ้อิหยังน้อ 971 ที่นะครับ นั่นแหละที่ผมเน้นไว้ให้ก็คือ 79 71 แล้วก็ 91 ครับ ส่วน 77 อันนั้นก็คือเป็น บ่าวอ้วนคิดว่ามันเป็นหวยสัญจร ก็เลยคิดว่าสิมีเบิ้ลนะครับ แต่ว่าเลขสูตรบ่าวอ้วนก็ให้ 971 นั่นแหละครับ ที่เข้ากับไอ้เลขฝัน 78 ผู้ใดตีแม่นก็ถืกทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนั้น งวดนี้มาแล้วครับ แนวทางของรัฐบาลไทย นี่แหละครับ เลขตารางครับ เป็นเลขสูตรของบ่าวอ้วนครับ นี่เลขประจำวันครับ ประจำวันเสาร์ ก็ข้างบนก็เน้นให้นะครับ มีให้สองคู่สองหางครับ ข้างบนครับ บนสองคู่สองหางเลยพี่น้อง 286 ตัวเน้นก็คือ 284 ครับผม ก็ตัดออกมา ก็มี 62 28 26 86 84 แล้วก็ 24 ครับผม ส่วนล่างเน้นๆ ให้ครับ เน้นให้สองคู่ก็ดึงออกมาจากสามคู่บนนี่แหละครับ เลขสามตัวของคู่บนสองหางครับ สิมี 26 เน้นให้คือ 86 ครับ สำหรับล่าง แคปหน้าจอไว้แล้วครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านครับผม เดินดีต่องวดครับพี่น้อง รัฐบาลไทยของบ่าวอ้วน แคปครับแคป เด่นๆ ครับ นี่ตารางเลขประจำวันของวันเสาร์ครับ แนวทางของรัฐบาลวันที่ 16 กันยายน เสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 ครับผม เลขฝันกะจะค่อยรอถ้าเบิ่งใกล้ๆ มื้อครับ บ่าวอ้วนฝันว่าจั่งใด ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับบ่าวอ้วนนะครับ ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ